เอาละครับ คลิปนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่เพิ่งมาเล่นตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าทันฮะ ถ้าดูตามคลิปนี้ไปครับ ซีซั่นหรือตัวละคร limited เนี่ย ที่จะมาตามแต่ละซีซั่นเนาะ อย่างซีซั่นหนึ่งก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับ อ่า มียามิ มีแอตตา มี
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับ ก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ เอาละครับพวกผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้นะฮะ เราอยู่ในเกม Black Clover M Rise of Wizard Kingdom นะฮะ อ่า ก็เป็นเกมใหม่นะครับ ช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าเกมเนี้ย สุดจัดมากนะครับ ภาพสวยระบบการเล่นดีนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาเล่นใหม่หรือกำลังมองหาเกมสนุกๆเล่นนะครับ ว่านะครับมันเล่นยังไง แล้วเล่นตอนนี้ทันไหมนะฮะเอ้ยนะฮะหลักๆคือตรงนี้นี่แหละนะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะพูดถึงแนวทางการเล่นเกมนี้ก่อนเลยนะ ว่ามันเป็นเกมแนวไหนนะครับ อ่า ก็เกมเอ่อ Black Clover M เนี่ยขอเรียกย่อๆนะสั้นๆนะครับ ก็เกมเนี้ยนะครับเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ ก็เป็นตัวละครจากอนิเมะแบบ Black Clover M เลยนะ Black Clover Black Clover นะ <laughs> ครับผมนะฮะนี่เลยนี่อย่างนี้ก็แอตตาเนาะนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆที่อยู่ใน
おい小僧、
การ์ตูนหรืออนิเมะนะครับเนี่ยมาครบเลยนะครับของในเรื่องนะนะครับ
出番だ。
ซึ่งตัวเกมก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับอืมนะครับอย่างตอนนี้ก็มีทั้งการสุ่มกาชาหาตัว ละครนะครับ ตัว limited ก็มีนี่นะครับใส่ชุดนักเรียนนะฮะเทพๆเลยโอยามิอ๋อคาบบุหรี่ด้วยนะ <laughs> นะครับโอเคก็ประมาณนี้อันนี้สุ่มกาชานะนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าขออนุญาตไม่สุ่มในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมดองไว้อยู่ผมดองไว้อยู่ <laughs> นะครับอ่ะอันนี้นะครับก็เป็นเกมแนวอนิเมะนะครับ เราเล่นเป็นเกมแบบ turn based นะครับแบบ turn based ก็คือแบบสู้กันแบบว่าให้ตัวละครสู้กันเป็น turn turn อะไรเงี้ยเนาะนะครับแล้วก็เล่นตามบทเนื้อเรื่องของการ์ตูนเลยนะครับเหมือนเราได้การ์ตูนดูการ์ตูนอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าภาพสวยกว่าเดิม อันนี้ต้องพูดตรงๆนะภาพสวยกว่าในอนิเมะอีกนะครับเหมือนเราได้ดูการ์ตูนอีกรอบเลยในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผมพาไปเดินนะตามเนื้อเรื่องตอนนี้ผมเล่นถึงสู้กับอะไรริสลิสนะครับ ที่เป็นตัวร้ายน่ะอ่านะครับ ก็นี่อันนี้คือ minimap นะครับ อันนี้เราเดินอยู่ในแผนที่ก็จะเป็นตัวละครน่ารักน่ารักนะครับ พาเดินไปที่ map ต่างๆ หรือว่าไปในโซน dungeon ต่างๆนะครับ พวกกิจกรรมต่างๆ มีการตกปลาด้วยนะ <laughs> นี่อันนี้ผมก็เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ นี่เอาชนะลิสให้ได้นะครับ ก็อันนี้ยังช่วงภาคแรกเลยเนาะซีซั่นแรกนะครับ เนื้อเรื่องผมไปต่อไม่ได้พลังไม่ถึงนะครับ เนี่ยเราก็จะเป็นการเล่นแบบนี้ อ่าเลือกตัวละครไปสี่ตัวนะครับ แต่ละตัวก็จะมี skill นะครับ มีความสามารถไม่เหมือนกัน มีสายการเล่นนะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นก็เป็นธาตุน้ำดินลมไฟใช่ไหม แต่เกมนี้เขาจะเป็นแบบแบ่งเป็นสีนะครับ อ่า สี สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ อ่า เป็นการชนะทางแพ้ทางกันนะครับ แต่ไม่มีแสงมืดนะครับ เหมือนเกมอื่นๆ อ่า เนี่ยนะครับ มันก็จะเล่นเป็น turn turn นะครับ มีคูณให้ด้วยเนาะ เพราะว่าเกมแนว turn-based เนี่ย อย่างว่าเราไม่ได้กดอะไรเยอะนะครับ เป็นเกมแนววางแผนนะครับ เขาจะมีตัว auto แล้วก็มีคูณความเร็วในการเล่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในการเล่นเนี่ย ความจริงมันมีพวก cutscene การใช้ skill ต่างๆนะ นะฮะ อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูสิ จะมีการใช้ท่าไม้ตายหรือเปล่า นี่ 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 มี skill มีการ cutscene ด้วย โอ้ นะฮะ ยามิ ยามิ นี่นะฮะ อันนี้คือเป็น cutscene แบบเล็กๆนะครับ ความจริงมีใหญ่กว่านี้ เราสามารถเลือกได้แบบว่าแบบ full แบบครึ่งนะฮะ เป็นสั้นๆ หรือว่าแบบตัดไปเลยเหลือแค่หนึ่งวิก็มี คืออันนี้เพื่อประโยชน์หรือความสะดวกในการเล่นเนาะ ผมบอกเลยว่าเป็นเกมแนว turn-based แล้วว่าเป็นเกมมือถือนะครับ ที่บอกเลยว่าระบบในการเล่นเนี่ยสะดวกมากๆนะครับ อย่างที่ผมเล่นในโปรแกรม Emulator เนาะ Emulator นะครับ ขอเรียก Emulator ชินๆนะครับ ก็คือมันเล่นง่ายครับ ปล่อย auto ได้ มีระบบแบบประหยัดพลังงานด้วยเนาะ ก็เล่นนะครับ ปล่อยบอทเล่นตามเนื้อเรื่อง ฟาร์มของอัพตัวละครนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นแนวทางการเล่นก่อนนะ อันนี้ผมน่าจะไม่ผ่านหรือเปล่า นี่ผมเลือดเต็มเลยนะ สู้กับบอสตัวเดียวเนี่ยจะไหวไหม แต่บอสตีแรงมาก ตันได้ไหมอุ้ย ยังไง ปัง ล่วงแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห ยามีผมตัว damage ขอนิดนึงนะ ผมขอ อุ้ย อุ้ย ตัวแทงผม ยังไง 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 บล็อกได้ไหม ตันได้ป่ะ แทง แทงผมจะล่วงแล้ว แทง ใบไปทีนึง ตีทีเดียวยามีผมล่วงแล้ว โอ้ตัวแทงผม ตัวแทงผม ยังไงเนี่ย ตัวฮิวไปแล้ว ลุ้นครับลุ้น เฮ้ย ยังไง อุ้ย อุ้ย ตัวฮิว อย่ามีตัวฮิว ตัวฮิวผม อืม โอเคผ่านแล้ว <laughs> นะฮะ ลุ้นอยู่เหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การผ่านด่านเนาะ นะครับ ก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ ก็อย่างใครที่มาเล่นตอนนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็ทันครับ เล่นเมื่อไหร่ก็ทัน เพราะอะไรนะครับ เกมเนี้ยเป็นเกมแนว turn-based ใช่ไหม แล้วก็มีการสุ่มตัวละคร ซึ่งแต่ละซีซั่นเขาจะแบ่งเป็นซีซั่นครับ แบบว่า เหมือนเป็นเดือนๆนะนะครับ ซึ่งแต่ละซีซั่นนะครับ จะมี dungeon แล้วก็ตัวละครเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ะอย่างตอนนี้ซีซั่นหนึ่งเนาะมันจะมี dungeon นะครับท้าทายจำกัดนะครับนี่เนี่ยเขาบอกเลยนะครับด่านมากมายรอคุณอยู่ในทุกๆซีซั่นจำกัดเนาะนะครับทรัพยากรอ่าอะไรทรัพอะไรศัตรูทรงพลังต่างๆแล้วรับรางวัลนะครับเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบเป็นซีซั่นไปเลยอย่างรอบนี้จะเป็นบอสโนเอลนะครับที่อยู่ในช่วงที่ควบคุมพลังไม่ได้นะครับแล้วเราต้องสู้กับน้องนะครับอ่ะซีซั่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งจะเป็น dungeon ธาตุไฟนะครับเนี่ยน้องจะเป็นธาตุสีแดงนะครับซึ่งเราต้องสู้นะครับซึ่ง อันนี้คือ dungeon นะครับเนี่ยเขาจะมีบอกมานะครับมีอะไรให้เล่นบ้างเนาะแต่ละซีซั่นนะครับแล้วก็จะมีตู้ rate สุ่มกาชาตัวละครนะครับซึ่งแต่ละซีซั่นเนี่ยเขาจะเอาตัวละครที่เป็น meta ของซีซั่นนั้นๆมาเนาะใครที่เล่นมาช่วงหลังหรือว่าเข้ามาเล่นทีหลังเนี่ยบอกเลยว่าสุ่มตู้กาชา ซีซั่นนั้นได้เลยนะครับเราก็จะเล่นได้ในช่วงนั้นเนาะเพราะว่าในการเล่นเนี่ยถึงเพื่อนเราจะมาเล่นก่อนเนาะก็ได้เปรียบในเรื่องของที่มีตัวละครที่เลเวลเยอะแล้วนะครับ skill เยอะแล้วอุปกรณ์เยอะแล้วนะครับซึ่งนะครับ มันทำไปสักระยะหนึ่งมันก็จะตันครับ
おい小僧、出番だ。
<laughs> เพราะอะไรพอทำไปแล้วนะเกมนี้ไม่มีระบบการรีตัวละครเนี่ยอย่างผมเวลเก้าสิบเก้าใช่ไหมนะครับซึ่งเก่งมากในซีซั่นนี้ แต่พอซีซั่นหน้ามาตัวละครมาใหม่นะครับต้องปั้นใหม่เหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องสุ่มกาชาใหม่ด้วยนะฮะซึ่งบางคนนะฮะอาจจะ บางคนก็มีนะแบบว่าเล่นใหม่เลยเล่น ไอ ดี ใหม่เลยหา reroll หาตัวละครที่อยากได้เก่งในซีซั่นนั้นก็ยังได้นะครับอ่ะแปลว่าเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่ก็เล่นไปพร้อมๆกับคนที่เล่นอยู่ปัจจุบันได้เนาะนะครับเพราะว่าเอาจริงเล่นไปสักระยะหนึ่งอ่ะของมันจะตันไวมากครับประมาณกลางซีซั่นก็ตามทันแล้วนะนะครับอย่างตอนนี้ผมก็เล่นทีมสีฟ้าเนาะเนี่ยตัวละครไม่ครบหรอกแต่ว่าก็ยังใช้แทนกันได้นะครับหลักๆเนี่ยในการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยยังไงก็ไม่จำเป็นว่า ต้องมีตัวโหดมากนะมีตัวละครที่ตำแหน่งได้นะครับมันจะมีตำแหน่งแบบตัว damage support เนาะตัว tank ตัว heal นะครับหรือว่าแล้วก็การชนะธาตุนะครับชนะทางมันจะมีชนะธาตุแพ้ธาตุหรือว่าธาตุเดียวกันนะครับอืม คือมันจะมีสีฟ้าสีแดงสีเขียวใช่ไหมมันจะชนะทางกันก็ฟ้าชนะแดงแดงชนะเขียวเขียวชนะน้ำเนาะซึ่งการชนะทางเนี่ยมันจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นหรือถ้าเราแพ้ทางก็คือเราโดน damage แรงขึ้นนะครับอ่าแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นธาตุเดียวกันแล้วมันก็จะไม่มีโบนัสอะไรบวกหรือลบเนาะนะครับแปลว่านะครับ เรามีธาตุเวลาเราสู้ศัตรูเราก็ต้องเป็นชาติชนะทางหรือว่าเป็นธาตุเดียวกันเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยเวลาจัดทีมนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จัดเซตทีมนะครับมีตัวละครที่ครบถ้วนนะครับอย่างนี้มีตัว damage นะครับเป็นรูปดาบอ่า นะครับ
おい小僧。
มีตัว heal นะครับเป็นรูปไม้กางเขนมีตัว tank มีตัว debuff debuff ก็คือการป้าย debuff สีแดงๆนะครับเป็น debuff ด้านลบนะครับติดสถานะด้านลบให้กับศัตรูเนาะนะครับเนี่ยก็แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมีตัว support อีกตัวหนึ่งคือมันมีทั้งหมดห้าสายนะเกมนี้นะครับ ยีมีตัว damage รูปดาบตัว heal รูปไม้กางเขนนะครับตัวนี้คล้ายๆตัว M เนี่ยนะครับเป็นการป้าย debuff แล้วก็มีแท้งนะครับแล้วก็มีสายหนึ่งก็คือเป็นสาย support นะครับจะเป็นพวก skill แบบ buff ให้กับทีมอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าเร่งความเร็วหรือว่าเพิ่ม critical อย่างตัวนี้เนาะเพิ่ม critical ให้กับทีมนะครับก็เป็นตัวสาย supporter นะครับแต่ไม่ได้ heal นะนะครับก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับใครจะเล่นโจมตีสองแท้งหนึ่ง heal หนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าคือมันได้หลากหลายเนาะแต่พยายามให้แบบทีมเราอยู่ได้ยืนได้ทำ damage ได้ประมาณนั้นนะครับก็สามารถใช้สลับกันได้นะครับอย่าง อย่างใครที่มาเล่นทีหลังเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเว็บให้ดูสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะ Tierlist Black Clover M นะครับอืมมันก็จะขึ้นเลย Google Hello Google นี่ครับ Tier list นะฮะ นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไปด้วยกันนะครับ อืม อ่ะประมาณนี้นะนะครับอย่างเว็บนี้นะครับถ้าพิมพ์เนี่ย tier list Clover M เนี่ยอันแรกนะนะครับเนี่ยเว็บนี้ชื่อเอ่อเอ่อ จี จี ลงท้ายด้วย จี จี เนี่ย นะ <laughs> ครับอ่ะเว็บนี้นะเว็บแรกเลยนะครับเนี่ยเขาจะมีแนะนำเลยนะครับเพราะเกมนี้เปิดมาทั้งในเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วนะอืม อย่างเซิร์ฟเวอร์ global กับปัจจุบันนะนะครับก็ถ้าตัว พี วี อี ความจริงดูตามนี้ก็ได้แต่ผมไม่อยากให้ซีเรียสเรื่องของตัว พี วี อี มากหรือว่าตัว เอ่อ dungeon ตัวเอ่อเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าอีเวนต์ลงฟาร์มปกติเนี่ยไม่อยากให้ซีเรียสมากเพราะว่าเล่นตัวไหนก็ได้มันไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะครับหรือว่า นะครับตัวที่เจ๋งๆจริงๆเนี่ยอยากให้ดูเป็นพวกตัว พี วี พี หรือว่าลง arena อะไรพวกนี้เนาะเพราะว่านะครับพวกเนี้ย หลายๆตัวจะเป็นตัวละครหายากนะครับแล้วก็มีผลในส่วนของ พี วี พี มากนะครับหรือว่าการเล่นต่อสู้กับผู้อื่นนะนะครับอ่านะครับอย่างพวกนี้เนาะเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยของ Global ก็จะเป็นตัว tier list นี้เนาะแอตตานะครับที่เป็นตัว Limited นะครับอืมตัวมิมิโมซาอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นตัว Limited อย่างเงี้ยก็ควรหาเก็บไว้นะครับแต่ถามว่ามีไม่มีเป็นไรไหมผมบอกว่าบางตัวอาจจะไม่ไม่มีไม่เป็นไรอย่างเช่นแอตตากับนามิฟ้าไอยามิฟ้าอย่างเงี้ยครับของซีซั่นแรกเนี่ยใครที่มาเล่นทีหลังก็ไม่เป็นไรนะแต่พวกนี้มันคือถ้ามาทีหลังมันจะไม่มีสิทธิ์ได้พวกนี้เพราะว่ามันเป็น limited ของญี่ปุ่นกับเกาหลีก็ไม่เคย rerun reroll กลับมาให้นะนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าอนาคตมันก็มีตัวแทนกันได้อ่ะมาดูอย่างเนี่ย พี วี พี ของของเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยที่เขาเปิดมาก่อนเนี่ยเนี่ย tier list มันก็เปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้แอตตากับยามิฟ้านี่ตก tier ไปอยู่ A นะนะครับอย่างเนี่ยที่ตัวมาใหม่มามาใหม่ๆเนี่ยอย่างตอนนี้มันรู้สึกว่าซีซั่นหกหรือเปล่า อ่าไม่แน่ใจของญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยรู้สึกจะซีซั่นหกนะที่มาใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นตัวใหม่มานะครับเออชาร์ลอตนะครับ อันนี้เป็นตัว limited นะตัวซีซั่นนะครับประจำซีซั่น นะครับอืมพวกนี้เนาะ นี่ตัวนี้ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือโนเอล สีแดงนะครับตัวนี้เขาบอกโกงมากระดับ เอส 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 เลยนะครับตัวเทพนะครับแล้วก็มีจูเลียสนะครับซึ่งจะมาในอนาคตเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นะครับเนี่ยพวกเนี้ยคือแต่ละซีซั่นเอ่ออย่างที่ผมบอกไปเนาะใครเล่นตอนไหนก็สุ่มตัวละครซีซั่นนั้นมันจะเป็นเอ่อ beta ของซีซั่นนั้นๆเลยเนาะไม่ต้องกลัวว่าที่ผ่านมานะครับไม่ได้สุ่มหานะครับจะไม่มีใช้ไม่เป็นไรนะเล่นตัวซีซั่นนั้นๆได้เลยลองดูว่าซีซั่นนั้นตัวไหนโหดเนาะมันมันไม่ได้โหดทุกตัวนะนะครับต้องลองดูนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวละครนะครับที่สำหรับ คนที่มาเล่นใหม่ไม่ต้องกังวลไปเล่นซีซั่นนั้นเลยนะครับผมโอเค ไม่ใช่ผิดผิดผิดอ่ะประมาณนี้นะอืมก็สามารถมาเล่นได้เลยเนาะแล้วก็แนวทางการเล่นการเล่นเนี่ยนะครับเวลาเล่นเนี่ยเข้ามาเล่นเนาะ เริ่มแรกเราก็เล่นเนื้อเรื่องนะครับเนี่ย quest หลักตรงทางด้านขวามือเนี่ยนะครับเนี่ยว่าด้านขวามือก็เล่นไปเลยนะครับอันเนี้ยก็วิ่งตาม quest ไปเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ง่ายๆนะแล้วก็มันจะมีในส่วนของที่ผมบอกเนาะตัวละครซีซั่นหรือตัวละคร limited เนี่ย ที่จะมาตามแต่ละซีซั่นเนาะอย่างซีซั่นหนึ่งก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับอ่ามียามิมีแอตตามีโมอ่าอะไรนะ โมโมโมริซ่ามิโมซ่าเออนะครับเออนะครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับก็คือจะมีให้สุ่มเนาะแล้วก็มีกิจกรรมนะครับให้เราเขาจะให้กุญแจซีซั่นละดอกนะครับสามารถเลือกตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวนะฮะอ่าที่มาซีซั่นนั้นนะครับแล้วก็ทำ quest นะครับพอทำ quest ครบเราจะได้ตัวละคร นั้นเลยนะครับอย่างผมทีแรกผมสุ่ม reroll สุ่มมาไม่ผมมาซื้อ ไอ ดี มามีสองตัวมี มิโอซ่ากับยามิฟ้านะครับแล้วก็เลือกแอตตามานะทำ quest ครบก็ได้ตัวละครเลยนะครับแบบว่าชิวๆง่ายๆเลยนะครับ ก็แต่ละซีซั่นสายฟรีอยู่ได้นะอย่างน้อยได้หนึ่งตัวนะครับหรือว่าเน้นดวงก็สุ่มหาเอานะครับก็นี้เล่นได้แล้วต่อมาอันนี้คือตัวละครซีซั่นกับ quest หลักนะนะครับเนี่ยประตูพบอะไร ประตูการพบผ่านนะครับประตูแห่งการพบผ่านนะครับก็เลือกได้แล้วก็แนวทางการเล่นมันจะมีเนี่ยครับ dungeon ท้าทายนะครับนอกเหนือจาก ในเรื่องเนาะมันจะเป็นเก็บพวกแบบว่าขวด อี เอ็กซ์ พี มาอัพเวลตัวละครอะไรพวกนี้เนาะนะครับก็ค่อยๆเล่นนะครับพลังเยอะขึ้นก็มาลงให้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับหรือ เริ่มตันแล้วนะครับ ลงในเรื่องไม่ไหวนะครับมาเก็บ อี เอ็กซ์ พี ขวด อี เอ็กซ์ พี ไปอัพเลเวลเนาะ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใส่อุปกรณ์นะครับ อืม พาดูที่ตัวละครดีกว่า อืม เนี่ยแต่ละตัวละคร
おい小僧、出番だ。
มีเรื่องของการอัพเลเวลนะครับ ก็ใช้ขวดเนาะ แล้วก็มีเรื่องของการเลื่อนขั้น คือมันจะมีการตันครับ อืม อย่างนี้ มิโมซ่าผม
治療は私に任せてください。
ตอนนี้มันเวลตันหกสิบครับ ถึงจะเป็นตัวละคร เอส อาร์ เนาะ ถ้าอยาก ถ้าอยากให้น้องเวลเยอะกว่าเดิมนะครับ ผมก็ต้อง เนี่ย ปลดล็อกนะครับ เนี่ย เลเวลน้องนะครับ เนี่ย อย่างอันนี้ อ่า ผมอัพเลยกัน มิโมซ่าผมใช้นะครับ ตัวฮิว ใช้นะ ใช้แหละ <laughs> โอเค เนี่ย ปลดล็อก คล้ายๆการ awake ของเกมอื่นๆนะ หรือเกม Summoner War อะไรเงี้ย เออ นะครับ ก็เนี่ย ผมก็สามารถอัพเวลน้องไปได้อีกนะครับ เมื่อกี้ผมกดอัพเลื่อนขั้นอีกที นี่ และการเลื่อนขั้น เอ่อ เพิ่มไบโคเบอร์อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องทำค่าหัวใจให้สูงขึ้นด้วยนะครับ เหมือนการค่าความสัมพันธ์อ่ะ พาน้องไปเล่น พาน้องไปสู้เยอะ เยอะๆเนาะ น้องถึงจะแบบมีค่าหัวใจเพิ่มมากขึ้น อ่ะอันนี้อัพเลเวลกับอัพปลดล็อก
王族のみんなは努力をバカに。
เลเวลก่อนเนาะ นะครับ
治療は私に任せてください。
อ๋อ นะฮะ นี่ปลดล็อกเป็นเวลแปดสิบแล้วนะครับ ผมก็สามารถอัพเลเวลน้องได้ถึงเวลแปดสิบนะฮะ อืม ทีนี้มีเรื่องของอ่ะหัวใจนะครับ ตัวนี้ค่าความสัมพันธ์ยิ่งเราพาน้องไปสู้เท่าไหร่นะครับ น้องก็จะยิ่งมีหัวใจเยอะ แล้วก็มีรางวัลในส่วนของการ เอ่อ ค่าความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาบอกเลยว่าเวลสี่ถึงปลดล็อกได้ เวลสิบถึงว่า L ปลดล็อก แอล อาร์ ได้ก็ถึงเวลร้อยเนาะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ถามว่าค่าความสัมพันธ์นี้ไปเอาที่ไหนได้ มันจะมี dungeon ครับ ทุกอย่างมี dungeon ในการฟาร์มทั้งหมดเลย อย่างเมื่อกี้มีอัพเลเวลก็ขวด อี พี อันนี้นะนะครับ ดันขวด อี พี แล้วก็ อ่า เมื่อกี้ลืมข้ามอุปกรณ์ มีการใส่อุปกรณ์ด้วยก็จะมีดันอุปกรณ์เนาะ แล้วก็มีดันหัวใจก็คือตรงนี้นะ อยู่ฝั่งนี้นะครับ อืม เนี่ย อันนี้จะเขาจะปลดล็อกตาม map นะครับ ตาม map ในเรื่อง อย่างด่านแรก ส่วนมากผมจะลงด่านแรกเพราะว่าลงง่ายแล้วก็ได้ของที่ผมต้องการก็คือของทำอาหารนะครับ เนี่ย คือลงดันเนี้ยมันจะได้ค่าหัวใจหรือว่าค่าความสัมพันธ์สูงกว่าลงดันทั่วไปเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ทีละสี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นดันธรรมดา อ่า อย่างดันอื่นเนาะ อี พี ได้เท่าไหร่ มีบอกไหม ไม่มีบอกอะแต่น้อยอะ <laughs> ประมาณร้อย ประมาณร้อยผมประมาณแล้วกันนะครับ <laughs> เออ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ เมื่อกี้อุปกรณ์เนาะที่ติดไว้นะครับ มีค่าความสัมพันธ์เลเวลแล้วก็อัพขั้นเนาะ
おい小僧、出番だ。
อ่า อัพขั้นเนี่ย ไอตัวใบเมื่อกี้เนาะ ใบ cover
まずはご飯を食べるのだ。
ใช่ เนี่ยนะฮะพวกนี้นะครับหาได้จากไหน หาได้จากการปลดล็อกปลดล็อกความสัมพันธ์นะพวกนี้นะ นะครับแล้วก็มีอีเวนต์ season นะครับที่จะมีสุ่ม drop นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเนี่ยต้องมาเพิ่มค่าความสัมพันธ์เนาะนะครับถึงจะได้มานะครับ ก็อาจจะต้องเล่นหลายตัวหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็เมื่อกี้อุปกรณ์ อุปกรณ์นะฮะ
おい小僧、出番だ。
นี่นะเนี่ยพวกนี้นะครับซึ่งมันจะมีคล้ายๆ rune เกมอื่นอะเนาะ นะครับซึ่งจะมีแบบเซตนะครับเซตอุปกรณ์อย่างนี้นะฮะเนี่ย ถ้าใส่สองชิ้นนะครับได้บวกพลังโจมตีนะครับถ้าสี่ชิ้นได้ buff เพิ่มเติมอีกนะครับเพิ่มเพิ่มเติมความเสียหายนะครับซึ่งพวกนี้มันจะมีหลายเซตมากเลยมีเซตโจมตีมีเซตป้องกันนะครับแล้วก็แต่ละเซตเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีบวก stat พื้นฐานไม่เหมือนกันนะอย่างรูปดาบนี่ก็คือโจมตีกายภาพนะครับ เอ ที เค อย่างรูปเนี่ยดาวนี่ก็เป็น เอ็ม เอ ที เค ก็พลังเวทเนาะนะครับก็แล้วแต่ตัวนั้นนะครับว่าเน้นไปทางไหนนะครับ เนี่ยอย่างตัวละครบางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับค่าค่าพลังพื้นฐานเนี่ยดูรู้เลยนะครับ เอ ที เค หมื่นหนึ่งเนาะนะครับนะเราก็เล่นไปใส่ เอ ที เค เพราะว่าเอ่อความจริงใส่ได้ทั้งสองอันเลยนะแต่ว่านะครับยิ่งเรามีค่าไหนเยอะเนี่ยแล้วเราไปใส่ของที่บวกเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นอุปกรณ์หลังๆเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของเนี่ยบวกเปอร์เซ็นต์โจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็คือยิ่งเราเปอร์เซ็นต์เยอะ ยิ่งเอาแต้มพื้นฐานเยอะบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปมันก็จะยิ่งเยอะนะนะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะเราก็เลยแบบว่าเล่นสายที่เราแบบว่าเยอะจริงๆแล้วก็เล่นไปนะครับ เนี่ย นะครับอย่างยามินี่ก็เน้น เอ ที เค นะครับเพราะว่าอะไรถึงบอกว่าทำไมถึงเล่นได้ทั้งสองสายเลยเพราะว่าเนี่ยครับอย่างดูอย่าง skill เนาะเนี่ยเขาโจมตีค่าพลังนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เลยนะครับเขาคิดสองค่านี้มารวมกันถ้าเราใส่ของ เอ็ม เอ ที เค ความจริงก็มี damage เพิ่มเติมขึ้นเนาะนะครับไม่จำเป็นว่าต้อง เอ ที เค อย่างเดียวนะครับความจริงผมน่าจะลองคูณบวกลบคูณหารดูนะครับว่าถ้าเล่น เอ็ม เอ ที เค มันจะแรงกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองนะครับก็ประมาณนี้อันนี้อุปกรณ์ แล้วก็มีเรื่องของ skill นะครับ ระบบการเล่นเยอะนะคือแต่ละตัวละครเนี่ยทุกตัวละครสามารถใส่การ์ด skill ได้หมดเลยแต่ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีการ์ด skill ของเขาเองเนาะนะครับซึ่ง ในตู้กาชาจะมี drop สุ่มมาให้นะครับอย่างเนี้ยเป็นตู้ rate เนาะตัวยามินะครับเป็นตัว limited ตู้ limited เองก็มีการแบบว่ามีโอกาสออกการ์ดของเขาเองซึ่งถ้าเป็นของเขาเองเนี่ยมันจะได้บวก skill นะครับเนี่ย skill ติดตัว แล้วก็ skill แบบว่าเสริมของ skill ของเขาด้วยเนาะเนี่ย skill ติดตัวเนี่ยอันนี้ได้มาจากการ์ดแล้วก็อันนี้ได้มาจากที่เป็นตรงของเขาแต่ว่าถ้าไม่ตรงใช่ไหมเป็นการ์ดไม่ตรง
まずは
ตัวไหนการ์ดไม่ตรง
食べるのだ。
อ่ะตัวนี้แล้วกัน
治療は私に任せてください。
อ่ะสมมติผมไม่ตรงใช่ไหมผมใส่เข้าไป อ่าจะได้ skill ติดตัวเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ skill ใช้งานเนาะเพราะนั้นถ้าเป็น อ่าเป็นการ์ดที่ตรงกับตัวเขาเลยเป็นของเขาเลยมันจะดีกว่านะก็สุ่มได้จากกาชาแต่ไม่อยากให้ซีเรียสมากเพราะว่าสุ่มกาชามันก็ดวงอะเนาะ <laughs> น่าจะหมดเยอะนะครับเน้นหาตัวละครเอาดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพัฒนาตัว <laughs> ยังไม่หมด ก็มีอีก
おい小僧、
คือเยอะมากนะครับ
出番だ。
อ่ะอย่างนี้ อันนี้ปลุกปลุกพลังนะครับปลุกพลังนะครับเสริมความแข็งแกร่งนะครับต้องมีตัวละครซ้ำถึงจะปลุกได้นะครับก็ ต้องสุ่มเจออีกตัวนึงนะครับแล้วก็พรสวรรค์อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับได้ของจากการลง dungeon พัฒนาตัวละครหรือ dungeon ท้าทายนั่นแหละนะครับอันนี้ค่าความสัมพันธ์เมื่อกี้เนาะ นะครับก็ประมาณนี้ระบบการเล่นง่ายๆนะครับค่อยๆเล่นไปนะครับอ่าบอกเลยว่าสนุกเพลินๆนะครับถ้าใครแบบไม่ได้สายซีเรียสแบบว่าต้อง พี วี พี กับคนอื่นนะบอกเลยเล่นได้เพลินๆยาวๆครับเพราะว่าเกมมือถือเนาะ จริงๆเล่นได้ตลอดนะครับ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปแนะนำนะครับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นบอกเลยว่ามาเล่นเลยครับนะครับเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้เนาะนะครับโอเคงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะนะครับ